สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ FOXYZEON Channel นะคะ วันนี้น้องไดโนเป่าลมเข้าแล้วนะคะ นี่คือชุดที่รอมานานมากเลย มันดูกวนๆดีนะ แล้วก็ในกล่องนี้นะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับชุดนะคะ แล้วก็หมวก helmet นะ อันนี้เลเวล 1 2 3 แล้วก็กระเป๋านะคะ ก็น่ารักดีดูกวนๆกับชุดดีนะ เข้ากัน มีเลเวล 1 2 3 แต่ที่สงสัยคือส่วนหัวมันไปไหนทำไมมันเป็นรังนกแทน ไม่เข้าใจ <laughs> แล้วก็ในกระดานนี้นะ มันก็ถ้ารวม UC ทั้งหมดแล้วเหมากระดานเนี่ยจะอยู่ที่ 6,040 UC นะ ไปเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย คุณคิดว่ากระดานนี้ล็อกชุดหรือไม่ ชุดจะออกในครั้งที่เท่าไหร่ มาลุ้นกันดีกว่า แต่จากประสบการณ์แล้วล็อกทุกรอบ มีน้อยมากเคยมีนะ มีครั้งหนึ่งมั้งที่ชุดออกก่อน ส่วนใหญ่จะได้ตามสี่มุมเมืองก่อนนะ ของที่ออกอะ่ะ แล้วนอกนั้นก็จะค่อยๆขยับเข้ามากระชับพื้นที่ ตามนั้น แต่คือกระดานนี้มันก็จะดีอยู่อย่างหนึ่งที่ว่าอย่างน้อยมันก็มีการันตีจบอยู่ที่เท่าไหร่ ไม่ต้องใช้ UC แบบไปเรื่อยๆแล้วมันไม่ได้อะไรเงี้ย อย่างน้อยคือมันได้แน่ๆในจำนวน UC ที่จำกัดเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าสำหรับคนที่อยากได้จริงๆอะนะ น่ะ ตามคาดจ้า ล็อกผลอยู่แล้ว ออกสุดท้าย แต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะออกก่อนนะ ชุดไดโนไรเดอร์ไปเดี๋ยวไปดูกันสิ นี่ จะใส่กับหัวอันนี้เหรอ มันก็ได้แหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เพราะตัวมันเป็นคนนะ ไหนลอง เอ้ย นี่หัวนี้กวนดีนะ เออ ได้อยู่ <laughs> เอาไปใส่ไปชั่วคราวก่อน มันก็ได้นะ มันก็กวนๆดี อันนี้หมวกมันนะ ส่วนอันนี้เป็นกระเป๋าไดโนใส่เข้ากันนี้ดีกว่า ชอบ แต่กระเป๋ามันก็สวย แต่อยากใส่กับกระเป๋าไดโน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย